ร้าน MARU SHOP
ไม่ใช่ละไม่ใช่ ร้าน MARU SHOP ไม่หล่อเกินไปหล่อเกินไปร้าน MARU SHOP มีบริการรับเติม Robux rate 5 ถึง rate 9 และยังมีบริการรับกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits หรือว่า All Star Tower Defense หรือ map อื่นๆ มีทั้งเติมผ่านแฟนเพจ Facebook และผ่านเว็บลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Bew Pakorn ด้วยเด้อเอาล่ะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมและในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ทุกคนอยากจะดูกันมากๆเลยนะครับนักคนนั่นก็คือเดี๋ยวแป๊บนึงขอรีกลับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ใน map All Star Tower Defense นะครับทุกคน ทำไมถึงต้องบอกแบบนี้เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราไปอยู่ที่ map Anime Fighter ซะส่วนใหญ่นะแล้วก็ ID ของผมเองเนี่ยนะครับบอกเลยว่าอยู่ใน Anime Fighter เนี่ยประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับก็เลยไม่ได้ปั้น All Star เลยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเราได้ยืมรหัสของน้องบุ๊กมานะครับซึ่งเป็นเพื่อนของน้องน็อตนั่นเองนะครับก็แถวๆนี้แหละยืมกันอยู่แถวนี้แหละนะครับก็วันนี้นะครับเราก็จะมาทำทีม 5 จักรพรรดิกันนะครับทุกคนเนื่องจากว่าแชงคูดเนี่ยนะครับได้เข้ามาใหม่เนาะปกติคือเราทำทีม 4 จักรพรรดิไงก็คือมีไคโดมีหนวดขาวมีลูฟี่มีหนวดดำนะครับแล้วก็เราไม่มีแชงค์นะครับเมื่อก่อนซึ่งตอนนี้เนี่ยแชงค์มันเข้ามาแล้วนะครับบอกเลยว่าพี่แชงค์ของเราเนี่ยหล่อเท่สุดๆไปเลยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาทีม 5 จักรพรรดิของเราเนี่ยนะครับไปลง Infinity กันแล้วมาดูกันว่า 5 จักรพรรดิเนี่ยมันจะโหดสมกับเป็น 5 จักรพรรดิหรือเปล่านะครับจะไปได้กี่ wave ใน Infinity นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับแล้วก็แน่นอนครับก่อนไปครับทุกคนต้องร่วมกันทายผลนะครับว่า 5 จักรพรรดิของเราเนี่ยนะจะสามารถไปได้สักกี่ wave กันนะครับผมจะไปเล่นด่าน ADS Lobby นะครับซึ่งมันเป็นด่าน One Piece เนาะมันถึงจะเข้ากับธีม One Piece นะสำหรับวันนี้ไปเจอกันในด่านเลยครับทุกคนไปกันเอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะวางตัวตั้งก่อนเลยแล้วกันนะครับผมไปกันเพิ่งแล้วก็อัปเกรดไม่พอเอาจริงมันอัปเกรดไม่พอว่ะใช้เอสคานอนน่าจะดีกว่าป่ะวะเนี่ยเพราะว่าเริ่มต้นไม่ค่อยดีเลยเพื่อนๆโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ไม่มีตังค์ที่จะวางตัวละครแม้แต่บาทเดียวนะครับก็คือไม่ใช่แม้แต่บาทเดียวหรอก <laughs> แม้แต่หนึ่งตัวนะครับก็คือเราจะปล่อยให้มอน2ตัวนี้นะครับมันเข้าบ้านไปก่อนเลยนะเพราะว่ามันก็เข้าไปแค่82นะครับมันไม่สามารถทำให้บ้านเราแตกได้แน่นอนนะครับทุกคน นี่คือแผนของเรามันไม่ใช่แผนหรอกแต่ว่ามันแก้ไม่ได้นะครับมันมีวิธีเดียวนะเฮ้ยทุกคนผมลอดใต้สะพานได้ด้วยวะ วืบนี่โอ้โหอย่างที่ <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้โอเคเดี๋ยวผมจะวางเป็นหนวดขาวก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าหนวดขาวตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่มีออฟนะก็น่าจะโหดพอตัวอยู่นะครับทุกคนประมาณนี้นะครับตอนนี้หนวดขาว damage 60เหรอแล้วก็วง 25 ทำ damage ทุก 5 วินะครับไม่รู้ว่าหนวดขาวจะเอาอยู่หรือเปล่านะเพราะว่าทำ damage นานไปนิดนึงนะระหว่างนี้นะครับเราก็จะอัพตัวเก็บตังค์ไปก่อนนะครับทุกคนแล้วค่อยวางบรรดาจักรพรรดิของเรานะจริงๆหนวดขาวก็เหมือนจะเอาอยู่นะทุกคนก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมเปิดเอฟเฟกต์ก่อนดีกว่าโอเคฮะเรามาดู skill หนวดขาวดีกว่าอ๋อเป็น skill ฟาดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ฟาดอีก ฟาดดิพ่อฟาดดิอย่าช้าเดี๋ยวแก่แล้วไงแก่แล้วตีได้ช้านะครับเอ้ยไม่มีใครผ่านพ่อไปได้หรอกระดับ4จักรพรรดิเรียกได้ว่าเป็นจักรพรรดิที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนมีชีวิตอยู่นะครับหนวดขาวนั่นเองเฮ้ยแต่ตอนนี้ข้อดีของมันคือขั้นสุดท้ายมันอัพถูกกว่าทุกคน ผมรู้แล้วเพราะว่าผมไม่ได้เข้า All Star มานานไงผมก็เลยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่นะครับแล้วมีแบบสีผมต่างกันด้วยนะขั้นสุดก็คือสีผมเริ่มจางลงนะครับไม่ได้เข้านานมากเฮ้ยอัพพ่อก่อนครับเพราะว่าชื่อสีแดงมาแล้วครับเดี๋ยวพ่อจะตีไม่ตายนะทุกคนโอ้โหอัพมาขั้นหนึ่งเนี่ย damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 2,800 เลยนะครับโอ้โหอย่างโหดอะหนวดขาวผมว่าก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ช่วยให้ทีมเราเนี่ยไปได้ไกลนะทุกคนโอเคแต่ตอนนี้เราอัพตังต่อไปครับโอ้โหทุกคนดูดิครับบอกเลยว่าเอาอยู่นะครับหนวดขาวตัวเดียวเนี่ยเอาอยู่แบบยาวๆเลยนะเดี๋ยวตัวต่อไปผมน่าจะวางเป็นลูฟี่ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยลูฟี่น่าจะเป็นตัวเดียวนะเอ้ยไม่ใช่ดิมีไคโดด้วยแต่ว่าลูฟี่จะเป็นตัวแบกนะครับแล้วก็ลูฟี่จะเป็นตัวตีแอร์ให้เรานะครับเพราะว่าแอร์ใกล้จะออกมาแล้วนะโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับตัวฟาร์มตังผมก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เห็นได้ว่าหนวดขาวเนี่ยเอาอยู่นะแบกต้นเกมได้ถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับไม่มีใครหลุดไปได้เลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับแต่ว่าตัวโคนนี่ไม่แน่วะตัวโคนนี่อาจจะหลุดก็ได้ผมว่าหลุดแน่ๆครับทุกคนผมดูทรงแล้วเดี๋ยวเอาหนวดขาวมาวางไว้ตรงนี้อีกสักตัวแล้วกันนะเผื่อไว้เผื่อไว้แล้วก็ตอนนี้นะครับเราจะมาวางเป็นลูฟี่หมวกฟางนะเราจะวางข้างหน้านี้เลยนะครับทุกคนให้ลูฟี่เนี่ยตีตรงอย่างเดียวเหมือนที่เราเคยทำในคลิปก่อนนะครับในคลิป4จักรพรรดินะแล้วก็เดี๋ยวผมปรับเป็นลาดอย่างเดียวนะครับให้ลูฟี่เนี่ยมันตีไปข้างหน้าอย่างเดียวนะแล้วเราก็อัพเลยครับทุกคนโหแต่ว่าพอมีลูฟี่ปุ๊บเนี่ยเอฟเฟกมันแบบเอฟเฟกมันน่าหงุดหงิดอะทุกคนดูดิคือมันต่อยแบบน่าหงุดหงิดมาก นี่โคตรเท่แต่ผมชอบ skill นี้นะเอาจริงผมเคยบ่นไปหลายคลิปแล้วนะครับว่า skill นี้มันเป็น skill ที่แบบผมชอบที่สุดเว้ยเพราะว่ามันเท่ก็อัพลูฟี่ให้ตันไปเลยนะทุกคนจะได้ตีตัวแอร์ได้นะนี่ครับลูฟี่1ตัวนะตันไปแล้วนะครับผมว่าเราอัพแค่นี้ก็น่าจะพอนะเพราะว่าถ้าผมอัพลูฟี่มากกว่านี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันน่าจะเสียงรบกวนหูพอสมควรนะ <laughs> ซึ่งแค่นี้มันก็รบกวนหูมากๆแล้วนะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวผมจะวางเป็นหนวดดำก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมวางโอ้โหมันวางได้แบบตรงนี้แล้วเหรอวะโอเคครับในเมื่อมันวางตรงนี้ได้ผมก็จะตั้งหนวดดำไว้แบบว่าจัดการตั้งแต่มอนออกมาข้างหน้าเลยนะครับคือหนวดดำเนี่ยเราจะปรับเป็นลาดอย่างเดียวนะครับทุกคนประมาณนี้ประมาณนี้ลาดต่อแถวเลยนะครับคือมันต้องติดสถานะหนวดดำให้ครบทุกตัวนะทุกคนนี่แล้วก็แบบนี้ละกันตั้งแบบเป็นแถวเป็นแถวเลยนะครับโอเคแล้วครับทุกคนหนวดดำผมก็วางประมาณนี้ละกันครับผมแล้วก็เดี๋ยวขั้นถัดไปนะครับเราจะวางเป็นแชงคูดเลยละกันนะครับทุกคนเพราะว่าแชงคูดเลยเพราะว่าแชงคูดเป็นตัวใหม่ไงเราเอามาลอง test หน่อยละกันนะเท่าที่ผมไปดูรีวิวมานะครับแชงคูดมันจะตีแบบตีตรงเนาะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูดิอ๋อ โอเคฮะแชงคูสประมาณนี้แต่ว่า damage มันถือว่าเยอะพอสมควรนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ย damage ของแชงคูสจะอยู่ที่ 18,000 นะทุกคนโอ้โหแรงมากเลยวะแรงมากแต่ว่ามันตี7วินะครับแล้วก็วงค่อนข้างที่จะเล็กนะเดี๋ยวตอนนี้ผมลองผมว่าผมลองเอาแชงคูสมาตีข้างหน้าดูวะผมอยากจะเห็น skill ของแชงคูสว่ามันเป็นยังไงนะเหมือนเป็นแบบลมอ่ะดาบลมหรือว่าดาบแบบดาบฮาคิอะไรประมาณนี้ทุกคนเหมือนปล่อยฮาคินะครับ ปล่อยฮาคิราชันนะครับเดี๋ยวเราขายหนวดดำออกก่อนนะเราขายหนวดดำออกแล้วเรามาทดสอบแชงคูสดีกว่าทุกคนขอดู skill สักหน่อยดิแชงคูสโหตีแอร์ได้ด้วยนะเว้ย เอาเรื่องว่ะ เชดนี่ครับประมาณนี้เลยวะมันก็ไม่ได้เท่อะไรมากนะมันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากนะเป็นเหมือนแบบเสียบดาบเข้าไปแล้วก็แบบปล่อยฮาคิราชันนะเนาะเดี๋ยวดูใกล้ๆดิดูแบบนี้ดิ ฟึบอ๋อน่าจะเป็นฮาคิราชันแน่นอนครับเพราะว่ามันมีแบบว่าเหมือนคลื่นพลังเนาะลอยออกมานี่ฮะเห็นปะน่าจะเป็นฮาคิราชันเนี่ยทุกคนโอเคครับผมจะเอาแชงคูสกลับไปจุดที่ควรอยู่นะแล้วก็เอาหนวดดำกลับมาตรงนี้แล้วกันนะครับโอเคแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมก็วางแชงคูสนะครับครบ8ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะเราก็จะวางประมาณนี้นะครับแล้วก็ปรับเป็นลาสทุกตัวนะครับทุกคนแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับแน่นอนต้องเป็นไคโดแน่ๆนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าคลิปนี้เนี่ยไคโดเขาจะเปลี่ยนโมเดลหรือยังนะผมก็ลุ้นอยู่นะเพราะมันผ่านมานานมากโอ้โห สุดท้ายก็เหมือนเดิมครับผมไส้เดือนก็คือไส้เดือนอยู่วันยังค่ำนะครับคือมันไม่ทำใหม่จริงๆเหรอวะเนี่ยถามจริงๆเหรอวะไม่คิดจะทำใหม่จริงเหรอวะเพื่อนโอ้ damage 400นะครับถึงวงจะใหญ่แต่ก็ damage 400ก็คือแบบโคตรกากเลยนะสำหรับไคโดนะครับแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยโอเคฮะเราก็วางต่อกันตรงนี้เลยนะครับไคโดนี่แล้วก็ปรับลาดเหมือนกันนะครับผมบอกเลยว่าใครเห็นก็ว่าโหดแต่พอมาดูจริงๆแม่งโคตรกากกากทั้ง damage กากทั้งโมเดลนะครับสำหรับไคโดผมยังเศร้าเลยว่ะทุกคนสงสารคนที่เขามีไคโดอ่ะแบบไม่ได้รับการแก้ไขทีอ่ะจะเท่ขึ้นก็ไม่เท่จะโหดก็ไม่โหดอ่ะนะโอเคโอ้โหตรงข้างหลังมันตันว่ะเดี๋ยวเราเอาไคโดมาวางไว้ข้างหน้าแล้วกันนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ไคโดผมก็ครบ8ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะวางประมาณนี้นะครับสำหรับไคโดนะโอเคต่อไปก็คงต้องเป็นพ่อหนวดขาวก่อนแล้วกันนะค่อยวางท่านจักรพรรดิลูฟี่นะครับทุกคนเพราะตอนนี้เนี่ยพวกเราก็ยังไหวอยู่นะเดี๋ยวผมจะขอวางเป็นพ่อหนวดขาวก่อนแล้วกันเฮ้ยแต่ว่าพ่อหนวดขาวจริงๆก็น่าจะ skill เดิมป่ะวะเดี๋ยวเราลอง up ดิเพราะว่าพ่อมี off เข้ามานะครับจะมีอะไรดีขึ้นหรือเปล่านะ นี่ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เป็นวงแบบไหนก็เป็น AOE เหมือนเดิมอ่ะอ๋อมันก็คือมันเพิ่มแค่ damage นะครับโอ้โห damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 20,000 เลยนะถือว่าแรงมากนะครับแรงพอสมควรเลยแต่ว่า skill ก็คือเป็น skill เดิมครับผม skill ที่สามารถเรียกคลื่นสึนามิได้นะครับทุกคนพ่อแกก็จะทุบนะครับทุบอากาศปึ้งนี่ประมาณนี้นะครับเราขายออกดีกว่าเราขายแล้วไปวางข้างหลังเหมือนเดิมครับทุกคนโอเคจุดที่ผมจะวางหนวดขาวนะครับก็ต้องเป็นจุดนี้นะครับแน่นอนผมว่าเราเปลี่ยนก่อนดีกว่าทุกคนผมว่าเราควรจะต้องเปลี่ยนเป็น ลูฟี่ก่อนดีกว่าเพราะลูฟี่มันเป็นตัวที่แบบตีแรงที่สุดในทีมนะครับเราควรจะต้องหาที่ให้ลูฟี่ก่อนนะหาที่ให้ลูฟี่เสร็จแล้วเราค่อยคิดกันใหม่นะว่าเราจะวางใครต่อยังไงนะโอเคลูฟี่ไม่ต้องดูอะไรเยอะครับลูฟี่เนี่ยเคยเห็นกันบ่อยแล้วเนาะจัดไปเราก็วางลูฟี่ไปเลยครับโอเคครับทุกคนสำหรับท่านจักรพรรดิลูฟี่หมวกฟางนะครับว่าที่ราชาโจรสลัดของเราเนี่ยผมก็วางไปตรงนี้นะครับเพราะว่าเราจะให้ลูฟี่เนี่ยตีตรงอย่างเดียวครับนี่มันถึงจะคุ้มนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะเราก็เลยจะวางลูฟี่แบบให้มันเรียงกันมาข้างหลังอย่างนี้นะแล้วตัวต่อไปครับตัวได้เป็นตัวสุดท้ายแล้ววะใช่ตัวสุดท้ายแล้วนะครับก็คือพ่อหนวดขาวนั่นเองนะครับทุกคนหนวดขาวผมก็จะวางแบบประมาณเนี้ยแซมๆไปตรงนี้นะครับคือให้พ่อได้ตีแบบครบทั้งวงนะโอเคเดี๋ยวผมลองกด skill หนวดขาวดูดิทุกคนสักครั้งหนึ่งผมอยากรู้ว่าคลื่นน้ำทะเลเนี่ยมันจะเท่าไหร่กันนะครับโอ้โหเอฟเฟกต์ตอนกดนี่คือแบบพ่อทุบแรงมากนะ <laughs> นี่ครับประมาณนี้วะเลือดโอ้โห 27,000 นะครับทุกคนขนาดคลื่นน้ำทะเลเนี่ยคือยังโคตรจะแบบโคตรจะเยอะโคตรจะแรงนะครับ 27,000 เลยนะหนวดขาวถือว่าได้ op มาก็อัพมาโหดพอสมควรแต่ก็ยังไม่ได้ติด meta อะไรเนาะโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็วางหนวดขาวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่ wave 31นะตอนนี้เนี่ยทีมจักรพรรดิเราโอ้โหไม่อยากจะนึกภาพเลยว่าถ้าแบบว่า5จักรพรรดิมารวมตัวกันแบบนี้นะครับแล้วก็มารวมพลังกันแบบนี้ผมว่ากองทัพเรือเนี่ยน่าจะล่มสลายภายใน5นาทีนะผมว่าแบบทุบคนละทีก็โอ้โหไม่มีใครรับได้แล้วเอาจริงต่อให้เอาจริงนะผมว่าต่อให้แบบ3พลเอกหรือว่าจอมพลมารวมตัวกันผมว่ายังไงก็สู้5คนนี้ไม่ได้แน่นอนนะเพราะว่า มันมีแต่ปีศาจอะพวกนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะ skip ไปตอนที่มันเริ่มตึงๆเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้มันยังชิลอยู่นะทุกคนโอเคไปกันโอเคตอนนี้เราก็มาถึง wave 50 กันแล้วนะครับทุกคนครับผมตอนนี้เอาง่ายๆคือยังไม่มีใครผ่านแชงไปได้แม้แต่คนเดียวครับเพราะว่าแชงคูเนี่ยตีแรงมากนะเอ้ยเดี๋ยวจินเบใจเย็นจินเบโอ้โหระดับแบบว่าบุรุษแห่งท้องทะเลนะครับจินเบผ่านแชงไปได้ว่ะอุตส่าห์เพิ่งพูดว่าไม่มีใครผ่านแชงไปได้นะครับเฮ้ยแต่ว่าแชงตัวมันหันกลับได้ไหมต้องปรับล้าดิแชงไม่ต้องหันกลับเพื่อนตีข้างหน้าอย่างเดียวไม่ต้องสนใจข้างหลังเพื่อนเพราะว่าข้างหลังยังมีพ่อหนวดขาวอยู่นะครับซึ่ง damage ก็นู่นอ่ะ 20,000 นะแล้วก็ตี AOE ทั้งวงนะครับเพราะฉะนั้นกว่าคนจะผ่านแชงแล้วก็ผ่านหนวดขาวไปได้อีกมันต้องโหดมากพอสมควรนะตอนนี้ยังไหวอยู่ชิวๆนะครับ wave 51 นะก็ยังไม่มีใครเข้าประตูนี้ไปได้ครับทุกคนเพราะว่ากองกำลังเราเนี่ยมันหนาแน่นแล้วก็แข็งแกร่งมากๆนะครับเฮ้ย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 พอพูดอะไรแล้วมันเอ้าเรียบร้อยว่ะเข้าไปแล้วแต่ว่าเอ้ยเข้าไม่แต่เข้าไปเลยอ่ะ ไม่น่าพูดเลยพูดทีไรคือมีคนไปตลอดนะโอเคครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ก็ยังชิวๆอยู่เว้ยเฮ้ยตัว powerful ว่ะอ๋อมันวิ่งมาได้เร็วเพราะว่ามันไม่ติดหนวดดำอ่ะทุกคนถ้ามันติดหนวดดำมันอาจจะแตกไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับตัวที่เข้ามาข้างในก็เดี๋ยวโดนพ่อจัดการ ปังเรียบร้อยโอ้โหแกน่ะรับมือคลื่นสึนามิไม่ได้ด้วยซ้ำเอาว่ะเริ่มมาแล้วว่ะทุกคนมานิดหน่อยครับที่ wave 52แต่ผมว่า54อ่ะอย่างต่ำตอนเนี้ยชิลมากนะครับอุ้ยแล้วก็ตัวโคนว่ะตัวโคนนี่ก็อันตรายนะเนี่ยน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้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 ยลูฟี่ลูฟี่ลูฟี่แกจะเกินไปแล้วแต่ว่าไม่รอดหรอก เจอพ่อของฉันเป็นไงล่ะอ๋อโหมาแล้วครับมันเริ่มมาเป็นขบวนแล้วครับแต่ว่าก็เหมือนเดิมนั่นแหละทุกคนคือยังไงมันก็เอาอยู่นะครับเรียบร้อยอุ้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 ยเอาจริงถ้าเลือดไม่เกินประมาณ 150,000น่าจะไปจากตรงนี้ไม่ได้ครับโดนหนวดขาวถล่มเละแน่นอนครับนี่ครับ54แล้วครับทุกคนโอ้โหไม่อยากจะเชื่อว่ะนี่ไปได้น่าจะ56เลยละมั้งตอนนี้นะครับเริ่มขยับไปเรื่อยๆแล้วนะเอาละลูฟี่เจ้าก็ตายซะลูฟี่หมวกฟางจะมาสู้กับ5จักรพรรดิได้ไงโหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัววิ่งว่ะตัววิ่งเลือด300,000ทุกคน ผมว่าผมต้องกด skill ว่ะ ถ้าไม่กดผมว่าผมไม่ไหวแน่ว่ะทุกคนตอนนี้นะครับเรากด skill จัดการเลยนะโอเคตอนนี้ไหวครับเมื่อกี้ผมกดไป3ตัวนะครับกดไป3 skill แล้วก็เรายังมีคลื่นน้ำทะเลนะครับที่เลือด 27,000 นะจะมาชนมอนอีกนะครับผมบอกเลยว่ารอบนี้ก็จะกวาดมอนไปอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับโอ้โหอันนี้คือต้องชื่นชมพ่อหนวดขาวเลยนะครับเนี่ยทุกคนเพราะว่ามี skill กดนะครับทำให้เรารับมือมอนได้แต่ว่าเนี่ยไม่รอดแน่ๆว่ะเลือด 700,000 นะครับเลือด 500,000 แล้วผมว่ายังไงก็ไม่ทันครับอันนี้เพราะว่าเอ้ย skill อยู่กับใครวะเมื่อกี้ skill ใครวะเมื่อกี้ มันคลิกโดนอ๋อนี่ปึก โอ้โหถึงขั้นตายว่ะ 70,000 เหรอ 70,000 ก็เราไม่รอดว่ะไม่รอดจริงครับเพราะว่าคลื่นน้ำทะเลมันแค่ 20,000 นะเหลือ 40,000 ครับไม่ไหวครับเราก็ต้องปล่อยให้มันเข้าไปเลยนะปล่อยเลยดีกว่าเพราะว่าอันเนี้ย100,000ยังไงลูฟี่ก็ตีไม่ทันแล้วครับ wave 57ว่ะเอาเรื่องจัดว่ะ5จักรพรรดิสุดยอดครับ8ได้ไหมวะ8ได้ไหมวะไม่8 57โอเคครับทุกคน57 wave โอเคละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการพา5จักรพรรดินะครับมาลง Infinity นะผมบอกเลยว่า5จักรพรรดิเนี่ยเป็นทีมที่สุดจัดประหลัดบอกนะครับซึ่งอัปเกรดมาแล้วก็ไปได้ไกลกว่า4จักรพรรดิได้เยอะมากๆนะครับเพราะว่ามันมีเพิ่มก็คือออฟของหนวดขาวนะครับแล้วก็มีแชงคูสเข้ามาเพิ่มซึ่งเป็นตัวที่โหดมากๆนะครับทุกคนสำหรับใครที่ทายถูกนะครับก็ยินดีด้วยนะครับใครที่ทายผิดก็จริงๆมันก็ทายยากแหละเอาจริงทีมนี้คือมันไม่ค่อยมีคนใช้กันไงสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครทายถูกยินดีก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Bew Pakorn ด้วยนะครับแล้วก็อยากดูทีมไหนทีมอะไรที่น่าสนใจเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกัน